ค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เป็นขำๆนะคะ ก็เลย จะมาปอกทุเรียนสำหรับมือใหม่ อันนี้เป็นทุเรียนในหมู่บ้านพี่เพ็ญนะคะ คือพี่เพ็ญก็อยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์นิดนึง เป็นทุเรียนของตะเปาตระกูลวิสิตนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ห้าร้อยกว่าบาทค่ะ ดูภูเขา สวยมากเลยค่ะ บ้านลันแต้ ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะค่ะ เห็นรู้สึกว่าวันนี้จะมีคนมาเหมา มาซื้อไปขายต่อแล้วก็บอกว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ดูภูเขาแต่ละภูสิคะ ลูกนี้อ่า ลูกนี้สี่ ลูกนี้สามกิโลครึ่งค่ะ ใหญ่มากเลย ส่วนลูกนี้สามกิโลดูภูใหญ่ๆเลย สะใจเลยค่ะ อันนี้พี่เพ็ญ เพื่อนเขาฝากซื้อนะคะ เดี๋ยวพี่เพ็ญเอาไปส่งเพื่อน อันนี้อีกสองวันทานได้ค่ะ ไม่ได้เก็งกำไรอะไรนะคะ อันนี้พี่เพ็ญคืออยากให้เพื่อนได้ทาน ทุเรียนบ้านพี่เพ็ญก็เลย นี่แหละค่ะ เป็นที่มาที่ไปของการซื้อทุเรียน เพื่อที่จะเอาไปให้เพื่อนโดยไม่ใช่ว่าการขายต่อหรืออะไรค่ะ แค่แค่เป็นธุระให้เพื่อนเอง ก็สำหรับลูกนี้ก็ของพี่เพ็ญค่ะเนี่ย ลูกนี้สามร้อยบาท <laughs> ภูใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะเป็น คลิปที่พี่เพ็ญจะหัดปอกทุเรียนเนาะ แต่พี่เพ็ญเคยปอกแล้วล่ะ แต่ก็จะมาลองปอกให้ดู ก็จะประมาณไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ เอาขั้วออกก่อนใช่ไหม อันนี้มันสุกแล้วค่ะ ขั้วหลุดเลยแหละ โอ้ ไม่มีอะไรจะจับเลยค่ะ ต้องลุกขึ้นแล้วพี่เพ็ญเนี่ย อยากจะโชว์หน่อย ไม่ธรรมดานะนี่ อ่านได้เหมือนกัน จะเละหรือยังไงไม่รู้นะฮะ แต่น่าจะ น่าจะทำได้ เพราะว่ามันต้องใช้แรงนิดนึง ไหนล่ะ เกร็งเลยค่ะ อืม ยังไม่โดนเนื้อครับ ได้แล้วหนึ่งซีก หนึ่งภู โอ้ยทรมานนะเนี่ย ต้องแรงดีๆนะ คนแรงไม่ดีปอกไม่ได้กินนะคะ ทุเรียน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อืม ไม่น่าจะไม่ธรรมดานะพี่เพ็ญเนี่ยทำได้เหมือนกัน ถ้ามีถุงมือน่าจะง่ายเหมือนที่เขาทำกันนะคะ ป่ายโดน โดนเนื้อเต็มๆเลยเหรอ อันนี้คือกลิ่นออกแล้วไงพี่เพ็ญก็เลยจำเป็นต้องปอกเลย กลิ่นมันลืมแล้วอะ เดี๋ยวก็รู้ ว่าเละไม่เละ น่าจะโดนเนื้อบ้างแล้วค่ะ กลิ่นออกแล้ว โอ้พี่เพ็ญกดแรงไปนะโอ้โดนบ้างค่ะแต่ว่า ไม่เยอะไม่เยอะ เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ได้แล้วโอ้นั่นเห็นไหมโอ้พี่เพ็ญได้สุดยอดเลยอะ นี่ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออ พลาดตรงนี้นิดนึง โอ้ยมีตกมีตก อืม โดนเนื้อหรือเปล่าเนี่ยโอ้จุ๊บเลย โดนเนื้อนิดนึงไม่เป็นไรครับ นิดเดียวโอ้โห เห็นแล้วเห็นเนื้อแล้วเห็นเนื้อแล้ว นี่ได้แล้วหนึ่งภู เก่งเหมือนกัน อืม ยังไงเนี่ย อ๋อรู้แล้ว นี่เห็นเขาทำแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็ยังไง <laughs> ต้องลุกขึ้นอีก ตรงตอนขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะ อืม ได้เลยครับจะแวมจะแวมจะแวมนี่ ทุเรียนภูเขาไฟลันเต้นะฮะ นี่เนื้อสวยๆเลยค่ะโอ้สุดยอดเลยเนื้อสวยมากเลย เห็นไหมเนื้อสวยมากเลย ได้แล้วหนึ่ง ปรึบ นี่ค่ะได้แล้วหนึ่ง ฝีมือนะเนี่ย ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือทุเรียนไม่ได้ป้ายยาอะไรเลยนะคะ อันนี้มันสุกบนต้นเลยค่ะ ข้อได้เปรียบคือทุเรียนสุกบนต้นนะคะ เหมือนกับมาทานที่สวนเลยค่ะ อืม อืม ได้ไหมพ่อแม่พี่น้อง ต้องลุกขึ้นนะครับ กลัวโดนเนื้อเขา นี่ ไม่ธรรมดานะพี่เพ็ญเนี่ย <laughs> ปอกเป็นเหมือนกันฮะ ชั่วสวยๆเลย อืม ไปอีกสองภูสวยๆเลยค่ะ นี่น่าจะแย่งเนี่ยค่ะ ปอกทุเรียนได้กินก็โอเคแล้วค่ะ รอด จะตายตอนจบนี่แหละค่ะ จะตายตอนจบหรือเปล่าครับ โอ้โหเข้าไปในเนื้อทุเรียนเต็มๆแล้วมั้งคะ ได้กลิ่นสักขนาดนั้น อืม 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 นี่ได้อีกหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวค่อยแกะเอา เอาตัวสวยก่อน ก็ถือว่าสำเร็จอยู่นะ <laughs> นี่ได้อีกแล้ว โอ้สำเร็จ อืม ทุเรียนที่นี่มันจะออกมันๆนะคะ ไอเรื่องหวานนะไม่ค่อยเต็มร้อยพี่เพ็ญให้แปดสิบ แต่เขาจะมัน หวานมันอ่ะ อืม เดี๋ยวเพ็ญให้ดูเนื้อ สามร้อยบาทก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะดู โอเคเลยเนาะ นี่กำลังอร่อยเลย โอ้โห สุดยอดเลยก็ สำหรับเพื่อนแอดที่ฝากเพ็ญซื้อก็รอรับได้เลยค่ะพรุ่งนี้ดูดิ ทุเรียนลูกใหญ่ๆเลยนี่เห็นไหมอืมยังใหญ่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นำส่งให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาดูความทรมานของพี่เพ็ญแต่ก็ปอกเป็นนะคะ ถือว่าโอเคเลยนี่ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า